โดนมรสุมความรักถาโถมลูกเบ้อเร่อสำหรับนักแสดงสาวอย่างแตงโมภัทรธิดา หลังจากเกิดเหตุกินยาเกินขนาดหวังฆ่าตัวตาย เนื่องจากทำใจไม่ได้ที่ต้องเลิกรากับอดีตสามี โตโน่ภาคิน ซึ่งเรื่องนี้กลายเป็น Talk of the Town เลยทีเดียว แตงโมภัทรธิดาเปิดใจหลังมรสุมความรัก เผยว่าทำใจได้บ้างแล้ว รับคุยกันบ้าง แต่ไม่ได้เจอกัน รับเข็ดความรัก ขอปิดตายหัวใจ ยินดีรับสถานะเพื่อน สงสัยทำไมโตโน่ไม่ลบรอยสัก ส่วนเธอนั้นไม่ลบแน่นอน ผ่านมาได้เกือบ2 สัปดาห์ สาวแตงโมก็ได้ออกอีเวนต์เป็นครั้งแรก พร้อมกับเผยถึงด้านสภาพจิตใจณตอนนี้ว่า ตอนนี้สุขภาพกายและจิตใจดีขึ้นมาก เพราะได้กำลังใจจากครอบครัวและแฟนคลับ ส่วนเรื่องที่โดนวิจารณ์อย่างกินยานอนหลับเกินขนาด เพราะต้องการเป็นข่าว เธอมองว่าหากไม่ให้กำลังใจแล้ว อย่าพูดถึงเรื่องไม่ดีเลย ส่วนมากแล้วประชาชนส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจเธอนะคะ ขอให้สู้ๆต่อไปค่ะ